ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมส่งกำลังใจส่งความรักให้กับเพื่อนๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ หรือผู้ที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ และที่สำคัญนะคะ ส่งถึงคนไทยทุกๆคนนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงอัดคลิปหรือส่งข้อความติด แฮชแท็ก หัวใจสีชมพูชูสองนิ้ว แท็กถึงคนที่เราอยากส่งกำลังใจให้ด้วยความรักที่เป็นสีชมพูค่ะ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลม พัดมาห่วงใย
พยาบาลสู้ๆนะครับ
หมอพยาบาลสู้ๆนะคะ
คุณหมอพยาบาลสู้ๆนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พนักงาน บี ที เอส ทุกคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ
ส่งใจมาให้ได้รับหรือยังครับ
หายไวๆนะคะ
ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจถึงกันสู้ๆนะครับ
ขอเป็นกำลังใจสู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ
บี ที เอส เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยและทีมแพทย์ทุกคนนะคะ
แล้วเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอให้พนักงาน บี ที เอส ทุกคนผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ขอให้พี่น้อง บี ที เอส ผ่านโควิดไปด้วยกันครับสู้ค่ะ
สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่ต่อสู้กับโควิดทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ
พี่เวย์หายไวๆนะคะ
เหนื่อยไหมเอากำลังใจมาฝากสู้ๆนะคะทุกคน
เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
คุณหมอคือฮีโร่ของผมสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะคะคุณหมอหนูจะอยู่บ้านเองค่ะ